อันดา มีอะไรมาฝาก
ว้าว สวยที่สุด อันนี้เหมือนครีม แล้วขาว ดอกไม้ด้วยว้าว
สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่อันดาค่ะ วันนี้จะมาพาปั้นคัพเค้กยูนิคอร์นอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ แต่อันดาบอกว่าสวยก็โอเค ไปดูวิธีปั้นกันค่ะ เริ่มจากปั้นฐานกันก่อนเลยค่ะ ปั้นให้เป็นรูปคล้ายๆเหมือนถ้วยใบเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ค่ะ กดลงไปให้เป็นรอยหยักรอบๆ cupcake นะคะ แล้วก็มาปั้นด้านบน cupcake กันนะคะ ใช้ดินสีขาวกดลงไปให้เป็นเหมือนรูปโดมหรือว่ารูปเห็ดนะคะ แล้วก็เอามาติดกับฐานเลย จากนั้นมาปั้นหูยูนิคอร์นค่ะ บีบดินให้เป็นสามเหลี่ยมสองมุมนะคะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเอาเป็นสีส้มมาติด แล้วก็ตัดครึ่งค่ะ จะได้หูสองข้าง ถัดมามาปั้นเขายูนิคอร์นกันค่ะ ปั้นดินให้เป็นเส้นนะคะ แล้วก็เอาปลายมาชนกัน แล้วก็บิดค่ะ ตัดออกนิดนึงค่ะ แล้วก็นำไปติดได้เลย ต่อมาก็ปั้นดอกไม้ค่ะ ปั้นดินให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็กดให้แบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนค่ะ ง่ายๆเลย เอามาติดตกแต่งได้เลยค่ะ แล้วก็ทำเป็นหลายๆสี แล้วก็มาทำตากันค่ะ วันนี้จะปั้นเป็นเส้นนะคะ เติมขนตาอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ cupcake unicorn จิ๋ว ปั้นไม่ยากนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ